ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากฉันตามไม่ทันแล้วพี่บัวลอยใน race ที่ไมอามี่นี้นะคะ มีข่าวดีมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ตามข่าวไม่ทันอะดูคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวไมลี่สรุปให้นะคะ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดก่อนที่ไมลี่จะอัดคลิปนี้เลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีข่าวอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่านะคะ เรื่องแรกนะคะเอาเป็นข่าวดีก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือคุณแม็กซ์เวอร์สแตปเพนนะคะได้เป็นพ่อคนแล้วค่ะโอ้ยินดีกับคุณแม็กซ์เวอร์สแตปเพนแล้วก็คุณเคลลี่ปิเก้ด้วยนะคะ ที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวนะคะ นั่นก็คือน้องลิลลี่นั่นเองนะคะโอ้โห เรียกได้ว่าก็น่ารักนะคะ แล้วก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ ก็มีแต่คนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วมีไม่ว่าจะเป็นคุณโทโทวูฟเขาก็บอกว่าเออคุณแม็กซ์เป็นคนดีอยู่แล้วยังไงเขาก็จะเป็นพ่อที่ดีได้นะคะ แล้วก็คุณนิโคฮุกเกนเบิร์กนะคะที่เป็นโอ้คุณพ่อประจำ grid ใน เอฟ วัน เนี่ยนะคะเขาก็แบบว่าอ่ะ Welcome to Dad Club ครับไอ้น้องอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้การเป็นพ่อคนกันไปนะคะ เรื่องที่สองนะคะก็คือสนาม Miami International Autodrome นะคะก็คือสนามแข่งขัน เอฟ วัน ที่ Miami นะคะ ต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันสี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็โห เรียกได้ว่าอยู่กันยาวอยู่กันยาวเลยทีนี้ และเรื่องที่ สาม นะคะก็คือ Cadillac นะคะทีม เอฟ วัน ที่กำลังจะมาร่วมแข่งขันในปีหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมาเปิดตัวทีม เอฟ วัน กันที่ Race Miami นี่เลยค่ะ ในวันนี้เลยนะคะ วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ที่ไมลี่ลงคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ รอดูค่ะ ตื่นเต้นและไปต่อกับเรื่องที่ สี่ นะคะไมลี่ไปเห็นรูปใน X มาค่ะทุกคน โดยปกติแล้วนะคะตรง pit garage จะต้องเป็นชื่อนักแข่งเป็นรูปนักแข่งใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเป็นรูปแล้วก็เป็นชื่อศิลปินนะคะ ที่มาร่วมทำเพลง เอฟ วัน The Album นะคะ ก็คือเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เอฟ วัน นั่นเองนะคะ ซึ่งแบบเอ้ยยังไงเขาจะมาเปิดตัวอะไรใด ๆ หรือเปล่าก็แบบตื่นเต้นรอแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นรายชื่อศิลปินไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคุณแบบเทดแมคเกรคุณเอ็ดชีแรนนะคะ แม่โดจาแคทคุณเซ็กซี่เรฟเมดิสันเบียร์หรือโรเซ่นะคะหรือโรเซ่แบล็คพิงค์นั่นแหละค่ะทุกคนคือแบบแต่ละคนคือแบบหนังเป็นไงไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆคือเพลงดีเพลงดังและปังแน่นอนเลยอันนี้มั่นใจนะคะทุกคนแล้วก็ล่าสุดนะคะได้ปล่อยเพลงแรกออกมาแล้วนะคะ ก็คือ Lose My Mind นะคะของคุณ Don Toliver featuring แบบแม่โดจาแคทนะคะ ซึ่งแบบแซ่บมากแม่นะคะ มาเป็น feel แบบไซบอร์กนะคะ แล้วก็โหนโซ่มีแบบน้ำมันเครื่องเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบเป็นงาน ซี จี อะไรเงี้ยคุณแม่แบบนอนอยู่แล้วก็แบบเป็น track เอฟ วัน แบบล้อมรอบตัวเลยคือแบบโอ๊ยเลิศแม่เลิศตลอด มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายท้ายสุดค่ะ นั่นก็คือน้องแอนเดรียคิมิแอนโตเนลลีนะคะ นักแข่ง rookie สัญชาติอิตาลีวัย สิบแปด ปีจากทีม Mercedes นะคะ ก็ได้ pole position แรกในรอบ Sprint Race ไปแล้วนะคะ แสดงความยินดีกับน้องคิมี่แล้วก็แฟนคลับน้องคิมี่ทุกคนด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องได้ pole position ไปแล้วเนี่ย อย่าทำโพเดียมหลุดมือนะ เอาใจช่วยนะคะทุกคน ขอให้น้องเนี่ยชนะนะ เพราะถ้าเกิดว่าน้องชนะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น rookie ที่แบบได้ขึ้นโพเดียมรวดเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน รอลุ้นกันค่ะ